สวัสดีค่ะพบกับช่อง GamBoon Studio นะคะ วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะคุณแม่
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว หนูจะมาแกะกล่องสุ่มที่หนู DIY ที่หนูทำเองค่ะ มาเลย มาดูกันอ่ะยอมตัดด้วยค่ะค่ะ อ่ามาเจอกันค่ะ ถุงที่หนึ่ง ถุงที่สอง ถุงที่สามค่ะ ถุงที่ ถุงที่สี่ค่ะ ถุงที่ ห้าถุงที่หกแล้วก็ถุงที่เจ็ด มีเท่านี้ค่ะ แกะถุงไหนก็ อันก่อนดี มันเขียนว่า candy เราจะเราจะแกะ candy กันนะคะ นี่ค่ะ candy มีที่สองชิ้น ได้ละแค่หนึ่งอย่างได้สองอย่าง มาอันต่อไป อันนี้แปลกใจเพราะมันเป็นกุ้งกิ้ง มาแกะกันค่ะ แมคคุโรมิค่ะ ยี่ ต่อไป อันนี้ดีกว่าค่ะ กิ๊บหนีบกระดาษค่ะ นี่ไงใส่ ได้แล้วค่ะ ต่อไป เอาถุงนี่ดีกว่าค่ะ พอเล็กสุด ทำไม ไม่เผื่อจะแกะได้นะ
เด็กๆใช้กรรไกรก็ต้องระวังด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ อืม นี่ค่ะ เป็นกระดาษคุโรมิ แล้วก็มีอีกอันนึงค่ะ ดึงออกมาไม่ได้ค่ะ เป็นเลือดคุโรมิ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมมีแต่คุโรมิ เพราะมันเขียนว่าคุโรมิค่ะ ต่อไป หนูนะคะ จะมาแกะอันนี้ต่อค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรนะคะ <laughs> แกะไม่ได้ <laughs> สติ๊กเกอร์ค่ะหนึ่งชิ้น แล้วก็ สติ๊กเกอร์อีกหนึ่งชิ้นค่ะ และอีกสองชิ้นมาช่วยกันหน่อยเอาอันไหนก่อนดี หนูจะเอานี้ค่ะ ฉีกเลย เป็นกรรไกรคุโรมิค่ะ อือหือดึงออกไม่ได้เลย นะ อืม เด้ แล้วก็ซองสุดท้ายค่ะ ดูกันว่าคืออะไร ดูสิว่ามันคืออะไร อันแรกเป็นไม้บรรทัดคุโรมิค่ะ อันต่อไปเป็น ทำไมมันไม่ขึ้น คัตเตอร์คุโรมิ แล้วก็ อันต่อไปเป็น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  สีค่ะ ทั้งหมด มีสามสีค่ะ แกะหมดแล้วนะ แล้วมาดูกันค่ะที่หนู แกะได้ทั้งหมดนี่คือที่หนูแกะได้ค่ะ ตะดาน เยอะมากเลยค่ะ งั้นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย